พูดคำว่า จ้าทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะพบกับต้อยวาไรตี้สี่สิบ up อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้นะคะ คุณสาวๆท่านไหนนะคะ อยากมีผิวหน้าสวยใสและนุ่มชุ่มชื้นทันตาห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะมีผิวสวยแบบกล้วยๆจ้ะทุกคน ฟังไม่ผิดแต่จะกล้วยกล้วยริ้นรัวเลยทีเดียวจ้ะทุกคน บอกได้เลยนะคะว่าวันนี้เป็นอะไรที่ง่ายๆมากๆ basic basic จ้าซึ่งส่วนผสมของเขานะคะมีสองอย่างนั่นก็คือกล้วยและน้ำผึ้งของเรานี่เอง ส่วนวิธีการทำนั้นทำอย่างไรไปดูกันเลยจ้า
เรามาถึงวิธีการผสมกันเลยนะจ๊ะ ใช้น้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนชานะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มีกล้วยนะคะหนึ่งลูก แล้วเดี๋ยวเราจะทำการขูดกล้วยผสมลงไปจ้ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการผสมกล้วยกับน้ำผึ้งให้เข้ากัน ละเอียดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปพอกหน้ากันเลยจ้า
มาถึงวิธีการพอกหน้ากันเลยจ้า เราก็ได้ส่วนผสมมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นกล้วยกับน้ำผึ้งที่เราผสมกันเละๆแบบนี้บอกเลยนะคะ ว่าคุณประโยชน์เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ได้มาแล้วนะจ๊ะ ก็จัดการพอกไปที่หน้าเลยจ้านะคะ ก็เอาบริเวณตรงที่เราต้องการเลยนะจ๊ะให้ทั่วใบหน้า สูตรนี้อ่อนละมุนต่อหน้ามากๆ สามารถที่จะพอกใต้ตาหรือว่าบริเวณที่บอบบางได้เลยนะคะ ก็กล้วยกล้วยของเรานะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นสูตรนี้นะคะ เอาใจผิวคุณสาวๆนะคะ ที่มีผิวแห้งนะคะ อยากต้องการที่จะแบบเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเต่งตึง สูตรนี้รับรองนะคะ ได้ใจมากๆเลยนะคะ จะทำให้ผิวเราชุ่มชื้น แล้วก็เต่งตึงได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็พอกให้ทั่วใบหน้าของเราเลยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ สูตรนี้ก็พอกได้เลยนะคะ ก็สักประมาณอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็เกลี่ยให้ทั่วบริเวณใบหน้าของเราเลยนะจ๊ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปล้างออกกันจ้า กลับมาแล้วจ้าทุกคนหลังจากที่เราไปล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสัมผัสได้เลยถึงความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ รู้สึกมีความเต่งตึงมากขึ้น ฉะนั้นนะจ๊ะสูตรนี้แนะนำเลยคุณสาวๆที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแห้ง ผิวไม่เต่งตึงผิวขาดน้ำนะคะ สามารถที่จะเอาไปทำกันได้เลยจ้า
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิธีการบำรุงผิวหน้าของเราด้วยกล้วยจ้ะทุกคนนะคะ ก็บอกได้เลยนะคะว่าเป็นกล้วยเขาก็จะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แล้วก็เป็นวิธีการที่จะดูแลผิวหน้าคุณสาวๆได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้ และทีม Variety สี่สิบ up ของเจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเจและทีม Variety สี่สิบ up นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ